มีโลมาใช่ไหมคะ โอ้ยโลมาตรงนู้นทุกคน เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาสุดยอดมากนะคะ ประสบการณ์นี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ทะเลสวยมากเลยทุกคน หิวมากเราก็เลยจะมาทำเป็นอาหารไทยกันนั่นเอง
โอ้โห เขามีคลาสทำสอนทำอาหารไทยนี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะไป มัลดีฟส์กันนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่กันที่สนามบินดอนเมืองนั่นเองนะคะนี่ ตอนนี้ก็คือข้างหลังเขากำลังเล่นกันอย่างเมามัน ไหนเกนเกนมาเปิดคลิป สวัสดีครับ
แก่จ้ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนไปไหนเจนเจนไปไหน
ไปไหน
แต่อันนี้
ไปไหน
ไปอันนี้ อันไหน อันนี้อันไหน
นี่จะมาจะแย่ง
สนามเด็กเล่น เกนจะไปสนามเด็กเล่น เกนไม่ไปแล้ว เราก็จะนั่งรอที่เกตไปยาวๆเลยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็คือ
นั่นไม่ตรง
เรามาอยู่ในซอกหลืบตรงเนี้ยทุกคนคือแบบข้างหลังมันคือนี่มาก แต่ว่าตอนนี้คือเครื่องข้างหลังอะ ขยันขึ้นกันมากเลยนะคะ เป็นยังไงเกนเกน
กูกัน
อุ้ยหัวโปกไปค่ะ เย้ เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ ก็ ง่วงมากเลยเพราะว่าเมื่อเช้าเราตื่นกันแต่เช้านะคะตี 4ก็เดี๋ยว ไปขึ้นเครื่องกันดีกว่าค่ะทุกคน ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยนะคะ เรานั่งเป็น hot seat ด้วยเนาะก็ ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราบินกับ Air Asia นั่นเองเนาะก็ <sighs> ถึงเวลานอนของเกดแล้วนะคะ เพราะว่าเกดง่วงมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เราก็ หลับไปตื่น แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็จะกินเป็น นี่เลยเป็นชานมไข่มุกนะคะ หกละ เรียบร้อยนะคะ6แล้ว1วันนี้นะคะข้าวของเราเป็น
กายยืมชานม ไข่มุกแก้วนั้น
กะเพราไก่เอากลับด้าน ใช้ได้นะคะอาหารเอเชียอร่อยเลยแหละ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงมัลดีฟส์กันแล้วนั่นเองเนาะก็กำลังนั่ง
เราไปไหนครับ
<laughs> คือเรามาที่นี่นะคะ มันเป็น bus gate ใช่ปะ ก็เลยต้องนั่งรถตู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ seaplane กันนั่นเองเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงกันที่มาเลแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมืองหลวง <laughs> เมืองหลวงของมัลดีฟส์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปอย่างที่บอกนะคะ ก็คือเราจะไปขึ้น seaplane กันนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือมีพนักงานโอ๊ยลิ้นพันแบบเป็นปมเลยค่ะ ก็คือมีพนักงานมารับนะคะ ของเซนทาร่า
ไอเราแค่ใบนี้ไป
สัมภาระของเรานะคะ ก็4วันได้ขนาดนี้ก็มาม่าคะสัมภาระมันเต็มไปด้วยอะไรคะ
เต็มไปด้วยชุดว่ายน้ำค่ะ
<laughs> ชุดว่ายน้ำ10ชุด สำหรับเกณฑ์และมาม่า
คนละ5 ชุดใช่
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวเราจะไป เรียกว่าอะไรนะคะป๊า
Terminal ครับ
terminal ของ seaplane นั่นเองนะคะเราก็จะไปนั่งรอที่เราเนาะเพราะว่า มันจะอีกสักพักหนึ่ง seaplane ถึงจะออกนะคะเราก็เลยจะไปนั่งรอกันเนาะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อาคารรองรับผู้โดยสารแล้วนั่นเองนะคะซึ่งที่เนี่ยใหม่มากเพราะว่าเพิ่งเปิดมา2 เดือนนั่นเองนะคะทุกคนก็
อืม
เดี๋ยวเราไป
สียังไม่แห้งเลยเขาบอก
ใช่กลิ่นแบบ หึงมาก ก็เดี๋ยวเราไปที่เรากันดีกว่าค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ seaplane ของเรานั่นเองแต่ว่าเราจะไปนั่งร้านเราก่อนนั่นเองนะทุกคนคือเกดจะบอกว่าที่เนี่ยมันไม่มีใครใส่แมสเลยนะคะก็คือแบบ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ไม่มีใครใส่จริงๆตั้งแต่ลงสนามบินมานะคะเกดก็เลยถอดไปเลยนะคะเพราะว่าขี้เกียจใส่แล้ว ไหนเกน ทุกคนคือตอนเนี้ยเรามานั่งเก้าอี้นวดไว้แล้วแบบ ถึงเวลาไปขึ้น seaplane แล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือหัวเกรซฟูไม่ไหวเพราะแบบ นั่งเก้าอี้นวดแล้วแบบดูดิ แปลงร่างเป็นสิงโต
โอ้โหดีมาก
ใช่ คือแบบ
อยากจะเขวี้ยงเก้าอี้นวดที่บ้านทิ้ง <laughs> เจอที่นี่คือเนี่ยเดี๋ยวที่แท้ทรูต้องแบบนี้
<laughs> ไม่คือแบบ มันแรงมากจนแบบโอ้โหตอนนี้คือแบบสบายตัวเลยนะคะ
ไม่ยอมลุกกันเลยทีเดียว
ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะทุกคนดูสภาพแดดคือแรงมากแต่มันสวยมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะไปเราไปขึ้นเครื่องกันเถอะค่ะ ไปโอ้โหดูลม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะก็คือแบบ ตื่นเต้นมากเป็นการขึ้นครั้งแรกเลยนะคะทุกคน
เอาไปพูดไป
เดี๋ยวเราจะไปขึ้น seaplane กันแล้วนะคะ
ได้ขึ้นเลยนะ
ขึ้นแล้วแต่ว่าเครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะเพราะเสียงจะดังมาก คือว่าเครื่องค่อนข้างเล็กมากๆนะคะเพราะว่าเครื่องจิ๋วเดียวเองทุกคน
กายช่วย
ถึงแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวก่อนเขายังไม่ เรา
ลงไปข้างล่างกันนั่นเองนะคะซึ่งเขาเอาเรามาทิ้งไว้ไหนไม่รู้กลางทะเลเลย โอ้สภาพสุดยอดเลย
กลางขาขนาดนี้เก๊ถ่ายดู แล้วดูหันมาหา
ก็ตอนนี้นะคะแสงอาจจะเปลี่ ลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่า <laughs> มือถือเกรซแบตหมดนะคะทุกคนเราก็เลยใช้มือถือมาม่าถ่ายมาก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมากินข้าวแล้วนะคะ ก็คือหิวมาก เพราะว่าตั้งแต่เช้าอ่ะ เกรซกินแค่นิดเดียวเอง ก็เลย เราจะมากินมื้อแรกที่นี่นะคะก็ คือเชื่อเลย อร่อยมากทุกคนปอเปี๊ยะ ทุกคนคือเราจะกินของหวานก่อนกินของคาวซึ่ง
In center ของอินเดีย โอ้อาหาร
หอมมาก อร่อยสดชื่น ตอนนี้อาหารของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีแขน
คือใหญ่มาก เป็นกุ้งซีฟู้ดสปาเกตตีนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ
Maybe 8 o'clock.
ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหม มีเด็กวิ่งไปคนเดียวข้างหน้านั้น <laughs> ตอนเย็นนะคะทุกคน คือแบบว่าสุดยอดมาก เห็นแสงตรงนั้นไหมทุกคนที่มันส่องออกมาแสงพระเจ้าน่ะ โอ้โห ทุกคนคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลานะคะ แต่ตอนนี้มันมีฉลามอยู่ ซึ่งเขาบอกมันเป็น nurse shark นะคะ ซึ่งมันไม่ ทำร้ายคนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันตัวใหญ่มาก
มันตัวใหญ่เราก็ยังแยงนะ
ใช่ มันตัวใหญ่มาก ตอนแรกนึกว่าหินนะคะ นี่คือมันเต็มเลย เมื่อกี้มีหลายตัวมากแต่ว่าหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะคะ
เห็นมันเหมือนหิน
มันกลืนมากเลยอ่ะ นี่ทุกคนดูสิ มันแบบสุดยอดมากนะคะ ประสบการณ์นี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว มาม่าค่ะ เขาบอกว่ามีโลมาใช่ไหมคะ โอ้ยโลมาตรงนู้นทุกคน เมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมานะคะ นี่
โอ้ยหลายตัวมากเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว ซึ่งก็นับว่าหมดวันแรกแล้วแล้วกันนะคะ เหนื่อยมากเลย เพราะว่าเดินทางทั้งวันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว ตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าวันที่2แล้วนั่นเองนะคะ เกดก็กำลังจะไปกินข้าวนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยลมแรงแดดดีทุกอย่างแบบโอ้ สุดยอดเลยนะ มื้อแรกนะคะ เราก็จะมากินที่ห้องอาหารลีฟนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์เช้ากลางวันเย็นนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น อาราคาหรือเปล่า เพราะว่าคนน้อยมากนะคะ อาหารนะคะ เขาก็มีหลากหลายเลย จะเป็นทั้งแบบของคาว ขนมปังวาฟเฟิล อะไรพวกนี้ก็มีนะคะ แพนเค้ก ก็คือ ทำตักกินได้เลยนะคะ ผลไม้ก็มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ คือเยอะมาก นี่คืออาหารที่เกดตักมานะคะ
แอน
คือสุดยอดมาก
ปาไปหยิบ
นี่มีซูมิโซะด้วย แล้วเขาก็มีแบบว่าเครื่องให้ใส่แบบข้าวต้ม แต่เกดเอามาใส่แบบซูมิโซะนะคะ คือกุ้งล้นๆเลย แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ ที่เกดเอามากินคู่กับชีสนั่นเองเนาะ ไส้กรอกนะคะ ชิ้นใหญ่มาก
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจโรงแรมกันนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าเรามาที่นี่เพราะว่ามาถ่ายรีวิวช่อง2Madames นั่นเองเนาะก็ไปติดตามชมเต็มๆได้นะคะของเกก็จะเป็น vlog แบบสนุกๆครบไปเลย4วันนะคะก็เดี๋ยว ไปสำรวจโรงแรมกันค่ะ ทะเลสวยมากเลยทุกคนเขามีเป็นน้ำเขาเรียกว่าอัญชันให้นะคะเป็นอัญชันชาอัญชัน สดชื่นดี
จะเป็นเหมือนข้อความที่เราต้องการสื่อให้ลูกค้าว่าวันนี้อะอยากให้ลูกค้ารู้สึกอะไร
อืม
ซึ่งหินน่ะที่จริงแล้วเขาก็เลือกเราด้วยให้เราเลือกเขาประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อก็คือเหมือนเสี่ยงดวง
ใช่เหมือนเสี่ยงดวง
ทุกคนคะคือเรานวดเสร็จแล้วนะคะก็คือสบายมากสบายแบบสบายมากเก็ตแบบ แล้วเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรช
ชามาตู
ามะตูมให้กินนะคะเมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยดี อ่ะนวดเสร็จแล้วนะคะเราก็มากินข้าวนะคะแต่ว่าเนี่ยอาหารก็คือเยอะมากน่ากินมากแต่ถ้าเทียบกับวิวนะข้างหลังคือแบบ
โอ้ โอ้โหข้างหลัง โอ้
ระเบิดไปเลยค่ะแบบโอ้โหสวยมากน้ำคือแบบกว้างมากนะคะทุกคนตอนเย็นนะคะเราก็มาล่องเรือดูพระอาทิตย์ตกนั่นเองเนาะก็ดูความเรือคงเฮโห
โอ้
ฮัลโหล ทุกคนเขามีขนม snack มาให้เราด้วยแล้วก็ดู
นี่
sunset ตรงนู้น
ชมไปกินไป
นี่ว้า
อ๋อนี่มีแซนด์วิช
ว นี่นะคะทุกคน
จะแตกแล้วแม่
สุดยอดเลยชิลมากเลยอ่ะตอนแรกคือแกไม่อยากมานะแต่แบบพอมาแล้วแบบ
โอเค
มันดีจริงๆนะเนี่ย sunset แล้วนะคะสุดยอดสวยมากว้าว เย็นนี้นะคะแล้วก็มากินข้าวกันริมทะเลเลยเป็นอย่างนี้ นี่ ฝั่งนู้นเป็นทะเลนะคะทุกคนสุดยอดเลยอ่ะ เช้าอีกวันนะคะก็เมื่อเช้ายังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะก็คือเราไปดำน้ำมาก็คือออกไป
อืม
snorkeling รอบรีสอร์ทมานะคะแล้วก็ตอนนี้กลับเข้ามาคือหิวมากเราก็เลยจะมาทำเป็นอาหารไทยกันนั่นเอง
เขามีคลาสทำสอนทำอาหารไทยนี่
Cooking class นะคะ
นี่ครับ
ซึ่งเก็ตหิวมากเลยค่ะเก็ตข้ามขั้นตอนนี้แล้วไปกินเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะต้องทำอ่ะ
เขาบอกว่าให้เรากินฝีมือเราเองเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เตรียมอาหาร
อ่า อันนี้เจ้าของฉายาทำได้กินไม่ได้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ไหนน้องเจสน้องเจสต้องมาโชว์หน่อยค่ะไหนคะอันนี้ของมาดามแอนนะฮะ โอ้โหสวยเหมือนคนทำเลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยสวยกันมากๆนะ
อ้วนๆเหมือนกัน อ้วนๆเหมือนคนทำ
เล่นเองนะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหมทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ไปนั่งตั้งแต่ ทำปอเปี๊ยะเสร็จชิ้นที่2 <laughs> สุดท้ายนะคะ เราก็ได้ขึ้นซีเพลนนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินแล้วกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ ก็มาถึงโดยสวัสดิภาพ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่ออีกตู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย